เราจะกลายเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่กำลังขยายตัวใหญ่ขึ้นเพื่อทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าความยั่งยืนของความเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมที่อบอุ่นน่าอยู่มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไร ตอนนี้ความในใจที่อยากพูดมากที่สุดเลยคือพี่เชื่อว่าตลอดเวลาที่หลายปีที่ผ่านมาของพี่ น่าจะมีคนคิดว่าพี่บ้า คนคิดว่าพี่แบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ พูดอะไรแบบโลกสวยอะโอ้ยแบบคิดบวก ทำได้จริงหรอ อะไรอย่างเงี้ยจะมีใครเขา เข้าใจคล้อยตามแล้วก็ทำปรากฏให้เป็นรูปธรรมได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่คิดว่าตอนนี้ ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้คนเห็นความตั้งใจของเราได้เท่ากับสิ่งที่เป็นรูปธรรมเนาะแค่คำพูดคงไม่พอแล้วก็เชื่อว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงต่อจากนี้ไปอีกมากมายมหาศาลที่เรากำลังรวบรวมกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงมิตรสหายที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสวรรค์ของคนทั้งโลกไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินจริงอีกต่อไปแล้ว จริงๆตอนนี้ เรือลำนี้ของเราอ่ะ มันประกอบ ร่างเสร็จ เริ่มเคลื่อนออกจากท่าแล้วด้วยนะ แล้วเรือลำนี้จริงๆแล้วต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติสนิทมิตรสหายลูกหลานทุกๆคนที่เราเป็นคนไทยรวมถึงใครก็ตามที่ดูคอนเทนต์นี้จากทั่วโลกและเข้าใจภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน ก็อยากเชิญชวนนะครับเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่เราเป็นมนุษย์เกิดมาต้องมีอะไรทำบุญกุศลกรรมโชคชะตานำพาให้เราได้มาเจอกันในภพชาตินี้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยที่เขาสมมุติกันว่ามันคือพ.ศ. 2567 หรือว่าค.ศ. 2024 ที่หลายคนกำลังพูดเรื่องความยั่งยืนเราจะกลายเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่กำลังขยายตัวใหญ่ขึ้นเพื่อทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าความยั่งยืนของความเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมที่อบอุ่นน่าอยู่มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายของคนทั้งโลกและผมเชื่อถึงวันหนึ่งก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยด้วยนะครับน่าจะมีอีกหลายเพื่อนพันธมิตรที่เราอยากจะรวมกันนะครับสร้างสังคมมนุษย์ที่น่าอยู่ที่นำไปสู่สันติภาพสันติสุขแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของโลกณปัจจุบันคือความเบียดเบียนกันและกัน ที่ตอนนี้ หนักหนาที่สุดก็คือ สงครามและเราก็ไม่รู้ว่ารอบนี้สงครามจะหนักหนาไปถึงขนาดที่กลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่าประเทศไทยเราโชคดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยรู้สึกรักขอบคุณ สำนึก และภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย แล้วก็ช่วยกันสร้างสังคมไทยที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นในรุ่นของพวกเรา ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวละที่มีเจตจำนงนี้ แล้วก็เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมแล้วว่าความมหัศจรรย์ทั้งหมดบางทีผมใช้คำในวงเล็บว่ามันคือความบ้าบอคอแตกนะครับว่าเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นมาจนถึงขนาดนี้ได้อย่างไร และหลายคนเพื่อนๆตอนนี้ที่เห็นผมพูดอยู่ ก็อาจจะเริ่มเห็นบางอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้ว อย่างน้อยๆ The Sustainment คือสิ่งที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆเมื่อปีก่อนว่านี่คือความสนุกที่สุดในปีนี้ของผมที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว หลายอย่างที่เป็นงานใหญ่ เราไม่สามารถพูดอะไรได้ระหว่างเรากำลังประกอบร่างสร้างตัว แต่เมื่อเราพร้อมแล้วและเราเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาสนุกไปด้วยกันกับเรา นั่นแสดงว่าเราพร้อมแล้วจริงๆครับ และตอนนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า เรามีแกนนำกัลยาณมิตรมากมายที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่น่านน้ำสีคราม เป็น New S Curve ของประเทศ ภายใต้เรื่องของความยั่งยืนไปด้วยกัน มันคือสิ่งเดียวกันกับความพอเพียง พอเพียงในใจนะครับ ความพอเพียงในใจที่บางคนก็เชื่อมโยงกับศาสตร์พระราชา มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน รอด รุ่งไปด้วยกัน รอดจากการต้องอดอยากปากแห้งปากกัดตีนถีบ ใช้ชีวิตให้รอดจากการหาเช้ากินค่ำหามื้อกินมื้อ รอดจากความทุกข์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบหรือเกิดจากกิเลสใดๆทั้งปวง โดยเฉพาะโลภโกรธหลง รู้จักเอาชนะใจตัวเอง พัฒนาตัวเองจนรอด มีทักษะที่จะเอาตัวเองให้รอดอยู่ในสังคมโดยไม่เบียดเบียนทำร้ายคนอื่น แล้วก็มาจับมือกันเพื่อพาสังคมของเรารุ่งเรืองไปด้วยกัน หรือจะรุ่งคนเดียวก่อน รอดไม่พอรุ่งด้วยก็คือร่ำรวยด้วยก็ได้ รอดและรุ่งด้วยตัวเองลำพังแล้ว ก็ชวนคนอื่นมารอดและรุ่งไปด้วยกัน ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำได้ถึงมิตินี้นะครับ มันก็คือความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสำหรับประเทศไทย เรามีดีทุกอย่าง เรามีพร้อมทุกอย่าง บรรพบุรุษของเรา ธรรมชาติและทำเลที่ตั้งของเรา มอบทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับเราในนามสุวรรณภูมิแล้ว แล้วจริงๆ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผืนแผ่นดินนี้ นั่นก็คือความเป็นคนไทยครับ ความเป็นสังคมไทยคือสิ่งที่จะทำให้คนทั้งโลกตกหลุมรักในเสน่ห์ของการได้มาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแขกเหรื่ออาคันตุกะ มาร่วมทำงานกิจการต่างๆ ร่วมกับพี่น้องคนไทย หรือมาขออาศัยอยู่รวมถึงฝากชีวิตจนบั้นปลายกับผืนแผ่นดินไทย เราที่นี่ต้อนรับคนทุกคน ที่เป็นมนุษย์จิตใจดี เข้ามาแล้วมาช่วยกันสร้างสรรค์ไม่ใช่ทำลาย เข้ามามาช่วยกันสร้างเสริมไม่ใช่มาแย่งชิง ไม่ใช่มากอบโกย ผมเชื่อว่าถ้าเราคนไทยทุกคน รอดแล้วรุ่งไปด้วยกัน เราพร้อมต้อนรับมหัศจรรย์ของคนทั้งโลกที่จะมาสร้าง miracle อีกมากมายให้กับแผ่นดินไทย และผมเชื่อว่าอีกไม่นานนับจากนี้อีกมากมายหลายโปรเจกต์ที่ The Sustainment จะทยอยประกาศให้กับพวกเราทุกคน พี่น้องคนไทยและพี่น้องชาวโลกได้มาร่วมสนุกไปด้วยกัน ก็ติดตามกันดีๆนะครับ รับรองว่า คนเราถ้าตั้งใจยังไงก็สำเร็จ และความสำเร็จนี้เป็นของพวกเราทุกคนแน่นอน